แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะเคาะแล้วนะคะ ประกันรายได้ข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ งวดที่ แปด นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเกษตร หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า ดอท คอม นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ รอบที่หนึ่ง งวดที่แปด ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยววันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆ หน้าความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนี้นะคะ ราคาประกันนะคะ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิ ตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบห้าจุดสามเจ็ด บาท สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามจุดเก้าเก้า บาท สาม ข้าวเปลือกเจ้า ตันละ เก้าพันสี่ร้อยสามสิบแปดจุดเก้าเก้า บาท สี่ ข้าวเปลือกหอมปทุม ตันละ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด บาท และ ห้า ข้าวเปลือกเหนียว ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหกจุดหกสาม บาท ราคาชดเชยนะคะ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิ ตันละ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่จุดหกสาม บาท สอง ข้าวเปลือกมะลินอกพื้นที่ตันละ สองพัน กับอีก หกจุดศูนย์หนึ่ง บาทนะคะ สาม ข้าวเปลือกเจ้าตันละ ห้าร้อยหกสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง บาท สี่ ข้าวเปลือกหอมปทุมตันละ สองร้อยห้าสิบสองจุดสองสาม บาท และ ห้า ข้าวเปลือกเหนียวตันละ ห้าร้อยห้าสิบสามจุดสามเจ็ด บาท ทั้งนี้กรมการค้าภายในได้แจ้งปริมาณผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ของข้าวแต่ละชนิด ที่ใช้คำนวณในการรับการชดเชยนะคะ ประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ ไว้ดังรายละเอียดดังตารางด้านล่าง ข้อมูลผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ของข้าวแต่ละชนิดเฉลี่ย สาม ปี ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดทับหกหนึ่ง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสาม จากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือสสก การคำนวณราคาประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ตัวอย่างคำนวณงวดที่ แปด นะคะ ข้าวหอมมะลิดังนี้ หนึ่ง รัฐบาลรับประกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ลบราคากลางตามประกาศนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ลบ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบห้าจุดสามเจ็ด จะเท่ากับ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่จุดหกสาม บาท สอง นำไปคูณกับ สามร้อยหกสิบ ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ก็จะเป็น สองพันสี่ร้อยหกสิบ สี่จุดหกสาม คูณ สามร้อยหกสิบ เท่ากับ แปดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสองหกหก บาทต่อไร่นะคะ สาม ลงทะเบียนกี่ไร่ให้นำไปคูณ สมมุติลงทะเบียนไว้ สิบ ไร่ เท่ากับ แปดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสองหกหกแปด คูณ สิบ เกษตรกรจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างในงวดที่ แปด รวม แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสองจุดหกหก บาทนะคะ อย่างไรก็ตามเกษตรกรสามารถตรวจสอบข้อมูลการโอนว่าธกส.โอนแล้วหรือยังนะคะ ได้ที่ลิงก์ใต้คลิป หรือผ่านแอปพลิเคชันธกส. เอ ขีดโมบายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าออกบัญชีผ่าน ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family กรณีที่เกษตรกรลูกค้านะคะ สมัครใช้บริการ บี เอ เอ ซี Connect และสุดท้ายอ้างอิงจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะ